ถ้ายอดมาเงี้ยใช้ได้
ยังยิ้มมั่งอย่างเงี้ย
มาอวบยังเนี่ยยังใหญ่แล้วก็แตกดี
ตั้งนะ ยังได้ข้อยาว
เนี่ย ข้อยาว <laughs> อย่างเงี้ยถึงจะชื่นใจอย่างเงี้ย โอ้ข้างก็ได้อยู่ คือถ้าทันทางจันทร์ทางตราดไม่ห่วงครับอย่างตราดเนี่ยก็มีแหล่งที่ปลาลำที่เขาเพาะเก่งๆเยอะ อันนี้โอเค
ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าสวย
อันนี้ได้ครับอันนี้เดี๋ยวแป๊บๆเนี่ยเดี๋ยวแป๊บๆก็แซงรุ่นพี่หมดแล้ว
ก็ผมว่าจะเปลี่ยนหมดไงเปลี่ยนในชุดเก่าๆหมดแล้วแต่ว่ามันยังก็โอเคมันก็ยังเขาเนี่ยอันนี้ก็ปีแล้วนะเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็ปีมัน
ตอนแรกไม่เหือไม่อือยอดเยือดไม่แตก
ดินไม่ได้เปลี่ยนตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนดินนะ
อ๋อนี่ไม่ได้เปลี่ยนดินด้วย
อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนดิน
เนี่ยมันก็จะแตกมันจะแตกฝอยๆอย่างเงี้ย
มันก็จะแตกอะแต่มัน
มันจะแตกฝอยๆอย่างเงี้ยมันโอ้โหดูดิ
ใช่ครับ
<laughs> คนละเรื่องเลย <laughs> เนี่ย
ตอนแรกมันไม่แตกเลยนะ
ไม่ แล้วดูข้อเห็นไหม <laughs> เหมือนที่พี่จะลึกบอก
ใช่ครับ
เนี่ยแค่เนี้ย
ไม่ยืด
อันนี้ลากแก้วลงไม่ได้ด้วยติดดินล่างแน่เลยอันเนี้ยถ้าทรงอย่างนี้นะ ทรงแบบเจาะลงไปไม่ได้ครับ
ใช่ครับดินเหนียว
<laughs> อาจจะม้วนอันนี้ถ้าต้นไหนตายซ่อมลองขุดดู <laughs> ม้วนแน่อันนี้
ม้วนครับวันนั้นที่เราถอนขึ้นมาม้วนมันไม่ไปมันม้วนกลับ
ใช่ไหม ม้วนไหม น่ะมันลงคืออย่างนี้ครับถ้าอันไหนที่มันลงได้อะมันจะคืออันเนี้ยมันจะดูรากฝอยเขาจะดูตามทรงกิ่งข้างแต่ดูรากแก้วเขาจะดูนี่
ใช่ครับ
ถ้ารากแก้วไหนที่ มันลงได้ยาวเลยเนี่ยนี่ก็จะยาวตาม แต่ถ้ามันตั้นเงี้ยนี่รู้เลยถ้าขดมาเนี่ยบางทีแบบนั่งเป็นขัดสมาธิเลย <laughs> เป็น
มันไม่ไปครับเพราะมันไปไม่ได้ข้างนอกมันแฉะมันเป็นดินเหนียวอ่ะมันก็เลยจะกลับ
ก็ จะกลับ เนี่ยโดยธรรมชาติก็เลยแต่ถ้าอย่างเงี้ยคืออันนี้มันลงได้ละ
ก็ เพราะอย่างน้อยอย่างนี้ก็โอกาสมันก็ไม่
อันนี้เปลี่ยนดินอันนี้ดินใหม่เนาะ
ดินใหม่ครับ
เนี่ยอันนี้คือดินเก่า
อนาคต
<laughs> ม้วนอย่างนี้เลยกับดินใหม่
ที่แรกมันจะถูกถอนแล้วมันเลยรอดก็ยังให้โอกาสอีกปีนึงอยู่
เนี่ยอันเนี้ยเจาะได้เนี่ยลากลงได้ ผมมีต้นนู้นเนาะเดี๋ยวไปดูต้นเหลืองเหลืองนะ
นี่เหลืองนี้พี่ เนี่ยดินใหม่แต่ว่าย้ายต้นแต่มันมีดินเหนียวข้างในโคนมันไง
ครับ
เพราะเราแตะออกไม่ได้อะ
ครับ
ออกรากแตกออกตัวเมียตาย เนี่ยอันนี้ของเก่า
เนี่ยนี่ทรงต้นเก่าก็จะประมาณนี้
เปลี่ยนดินใหม่แต่ว่าตอนเราย้ายมันมีดินอยู่ใน
เต้าเดิม
เต้าเดิม
เต้าเดิมยังมีเต็นเดี่ยวอยู่อย่างนี้
ก็เลยไม่น่าไป
ครับ
แต่ถามว่าถ้ามันรอดปีนี้ไปตายกันต้นมันก็จะแข็งไปอีกปี
ใช่ เนี่ยอันนี้ทรงเดิมโคนจะใหญ่อย่างเงี้ย <laughs>